ไม่สามารถแกะ
ครับก็สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ วันนี้ เรามีทุเรียน มานะ
จากไหนคะ
วันนี้น้องเขาซื้อมา เขาเอารถไปเคลม
เรียง
<laughs> เอา เดี๋ยวเดี๋ยว เอารถใหม่ไปเคลมเดี๋ยวบอกเลขด้วยบอกเลขด้วย พอดี
ทะเบียนทะเบียน
พอดีออกรถป้ายแดงมาแล้วไปชนกับอะไรนะ
มาหน่อย
มาน้อย ทะเบียนเท่าไหร่เดี๋ยวจะบอกท้ายคลิป
นี่ครับดูครับ
<laughs> ก็เลยน้องเขาเลยซื้อทุเรียนมาเราจะมาแกะกัน
นี่ฮะ
เขาผ่ามันแล้วแหละ ใครจะแกะกุ้งเหรอ
อุ้มแกะไม่ได้
กูแซกแกะเลย
ไอ้เปาแกะ
ใครมา
ไอ้เปาแกะไอ้เปาแกะ
หาถาดหาถาด
ลูกใหญ่นะครับ
เจ็ดกิโล
กิโล
เจ็ดโลครับ
เจ็ดกิโล โอ้โห เจ็ดกิโล
ถ้าจะได้กินด้วยนี่ต้อง ต้องให้หารออกแล้วเนี่ย
ต้องมีด
อืม
มีด
เอา
วิธีถือทุเรียนให้ถูกวิธีคือยังไงครับ
ต้องคืออย่างนี้นะครับ
อุ้มเอา
ทุเรียนอุ้มเอาอ่ะ แต่ว่ามันลูกใหญ่มากนะ
คุณผิดด้านแล้วนายกไม่ได้สอนอย่างนี้เอา
ต้องยังไง เดี๋ยวนะ
อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีเสียงออกได้ยัง
อุ้มอุ้มยังสิ
โอ้ยเอาเสียงเพลงใส่อยู่เอ้ย
ติดเหลือง
เดี๋ยวพูดถึงนายกสิครับ
อ๋อ ไม่
นายกเทศบาล
นายกเทศบาลไม่ได้สอนอย่างนี้
<laughs> โอ้ทุเรียนเนี่ยลูกเดียวเลยแกะห้าหกคนเอาเขาผ่ามาให้แล้ว เอาเรามาดู
ไม่เก็บเหงือก
คงไปเลย
อันนี้
คงคงไม่ไป
อย่าหนีบมือหนูนะ
เจ็ดกิโลนะครับดูครับเจ็ดกิโลอันนี้หนึ่งภูยังไม่เห็นเนื้อเลย
เออ โอ้โห
หนึ่งภู
ไงครับไงครับ
เอ้ยน้ำฟ้ามันนั่นเด้อครับ
หนึ่งภูเอายกขึ้นหน่อยหนึ่งภู
เราน้องนะ
ภูเปายกขึ้นดิ
โอ้
แม่นน้องก็กินไปเลย
ภูใหญ่ไหม ยกขึ้น
เฮ้ยยกทุเรียนแบบนายก
โอ้ใหญ่นะครับอันนี้อันนี้แค่เสี้ยวหนึ่ง
เอ้าไม่ก็เขาสอนให้เราทำอย่างนี้ไง
อันที่สองกุ้งจะแก่ไหวเปล่า ต้องใส่ถุงมือไหมเรามีถุงมือเชื่อมไหม <laughs> อันนี้อันที่สอง อ่ะ
ยกเหมือนเขาเลยอ่ะ
เอายกกุ้งยก
ยกแบบนายก
โอ้ย
โอ้ยยังเนี่ย
สีเดียวลงบนเนาะคลิปเนี่ย
ไม่ได้ตัดไหล
นายกเทศมนตรี
นายกเทศมนตรีแถวศรีบุญเรืองครับผม
อ่าแถวนี้แถวนี้
อันนี้อันที่สาม เอ้ามันทำไมไม่มีเนื้อเนื้อทำไมไม่มี เวลา อันนี้อันที่สาม แกะยังมีอีกกุ้งโอ้กุ้งแบบแสดงว่าหิวมากนะเนี่ย ที่สาม
ยังไม่กินยังไม่กิน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้โหห้าอันแบบอันหนึ่งเนี่ยน่าจะ อันละโลกว่าใช่ไหม
เนื้ออยู่ตรงกลาง
เนื้ออยู่ตรงกลางแล้วเขาก็ผ่าให้อยู่ตรงกลางเอาแกะเอาทีละอัน อันไหนอันไหนจะสวย
ผมเนี่ย
เป็นไง
อันนี้เนื้อมัน
ผมจัดเลย
เปลือกหนา
เปลือกหนา
หนาสักหน่อย
สักหน่อยเดี๋ยวก็มีเนื้อ
โอ้ไม่หน่อยแล้วไหมเปลือกหนาอยู่นะ
ปอด
เปลือกขึ้นหนาเถอะวะ
เออ
อะไร
มี
ยัดใส่
ไม่ไม่โอ้กุ้งไหวหรือเปล่า
ไหวครับ
มันจะบาดมือนะ
กรอบ มันกรอบนอกนุ่มในหรือว่าแข็งวะ
โอ้
อย่าออกมาทั้งแข็งหมดละ
โอ้โห
โอ้
ดูอันนี้กุ้งยกหน่อยกุ้ง นี่นะครับ
ใหญ่ค่ะใหญ่สุด
สุดยอดเลยใหญ่มากนะครับ
ไม่ว่าดิ
บังไอ
พอดีอาจารย์สรุปมาพอดีเลยดูอันนี้ โอ้เราแกะเป็นว่าเล่นเลย
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญค่ะ
ครับนะครับ
สวัสดีพี่ครับสวัสดี
มาด่ามัน
พี่พี่ปื้มลาพี่
พี่ครับ พี่ปื้มลาครับ เฮียอย่าเพิ่งไปเฮียมา
ปวสมหกนี่แยกเป็นสองกลุ่มอ่ะที่ได้สามสิบคนเหรอ
ฮะ
ไม่กลุ่มเดียวเลยเฮีย
สอนได้ว่า
โทรหาว่าไง
พอเดี๋ยวพอตอนนั้นยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมากก็เป็นยี่สิบแปด
มันคือว่าที่โอ้เบาๆเดี๋ยว
ได้ตรงเหรอพี่
อัดวิดีโออยู่
แมน
โอเคนะครับเรามาดูทุเรียนดีกว่า อันนี้เยอะแยะนะครับ เยอะแยะ
โอ้คือมุนวะ
มันต้องอันนี้มันต้องมันต้องพาตรงนี้
เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนสิ
ทยอยไม่
มันต้องแปะตรงกลางอืม
อ๋อ หยิบ
เอาดูวิธีเอา
ลองถามเบิ่งเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าถาม
ทุเรียนออกจาก
มา
ถามก็มันจะได้จัดตารางสอนกัน
อย่าเกี่ยงกันสิ อยู่ในกล้องนั่นเนี่ย
นั่นแหละ
นั่นจิ
ไม่แม่นเหรอ
สวัสดีครับไปครับ
ไปครับเลยครับเลยครับ
มีทางเลย
พอดียี่สิบเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอามา
โอ้เมียนอยู่ดอกตัวกินอยู่
เป็น
เคยเคย
เออ
ตื่น
อย่าตกใจครับอย่าตกใจ
อะไรวะ เนี่ยอย่าเพิ่งไป
เริ่ม
ไม่นี่
เริ่มพิษปากแล้ว
กำลังพาอยู่เนี่ยกำลังพาอยู่
อันนี้นี่
ความปวด
เอาไป
อันนี้ก่อน
อันนี้กินแล้วไม่อ้วนดูดิ
ไม่อ้วนไม่อ้วน
เนี่ยก่อน
มันเป็นผลไม้ครับ
เราเนี่ยก่อนเปลือกมัน
เปลือกนี่เอาไปทำอะไรได้เนี่ยเป็นปุ๋ยได้ไหม
ตัวสามสิบเนี่ย
หรือว่า
เนี่ยก่อน
โอ้ออกเลยปะล่ะ
แต่ว่า
ต่อสู้มัน
ครูจะทำสิบหาคนมัน
มันเมียนสิ ว่าไงนะ
ฮะ
สิบหาแล้วกลุ่มหนึ่ง
มันยังไม่ถึงเนื้อมันต้องทำให้ถึง
มันบ่อนเก่าวะบ่เหลเก่าวะ
ก็
ว่ามันเจ้าเกียรติมองอย่างนี้ติ
ที่จริงไม่มีอะไรนะ
มันกรีดไม่ถึง
แต่ละคนก็ทำไม่เป็นหรอกครับแต่ว่าทำ
อย่างเร็ว
เอาโอเคครับ
เกิดเรียนแบบ
ถ่ายมาด้วย
มันต้องอันนี้
ให้ดูกุ้งมาเนี่ย
อืม
เดี๋ยวจะทำให้ดู
ตั้งปีนึงนี่ก็ได้สองห้องแล้วพี่
ซับเครื่อง
คนกับสองยี่ห้า
นี่ทฤษฎีมันต้องอย่างนี้ มันต้องมุมนี้
ปีนี้มันเป็นอย่างแล้วปวส
ไม่ใช่
เหลือไม่เคย
อืม
งานเนี่ย
แมนแมนแมน
นี่เห็นไหม
โอ้เราไอ้
มันจะออกแล้ว
ผมว่าน่าจะ
แต่มันเละๆว่ะ
เดี๋ยวเราไปตรวจสภาพครับ
เฮ้ย
ไม่มันไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แล้ว
เฮ้ย
ผมว่าสิพวกหอดอยู่สามสิบผมว่า
นี่ไง นี่ไง
ว่าหอด
โอ้นิดเดียวนิดนึงเอา
โอ้
โอ้ใหญ่มาก
มาแล้วนะครับดูดิ
ตรวจสภาพ
อือหือ
มันคืออะไรคือ
เดี๋ยวไง
ละมุนเล่น
เป็นไงครับ
เอาไปเข้าไมโครเวฟพอดี
เอาพี่สอง
ไปแล้วก็ไปแล้ว
ญาติอ้วน
ปั๊บ
แล้วก็เราก็แกะตัวนี้ออกนะครับ เนี่ยแกะง่ายๆนะครับ นี่นะครับ
มันยังมันอยู่เลย
มัน
เออ
มันแต่
ยังไม่สุกเท่าไหร่
มัน
ตกลงเป็นมันหรือเป็น
เห็นในคลิปเขาว่าเอาเขาไมโครเวฟแต่มันสีหวาน
อ่ะพอแล้วแหละ
อุ้ยเนี่ย
เฮ้ยกุ้ง
ใหญ่เลยไหม
อันนี้อันเล็กมันอ่ะ
มันแข็งอยู่ตัวนี้
ลูกมัน
แม่นเฉพาะโค้ทอหนึ่งกับหนึ่งขายส่ง
น้องมันออกอยู่นะ
มันน่าจะขึ้นเป็นสามสิบแล้วเลยว่า
มันออกอยู่นะ
เดี๋ยวแต่แบ่งบอหรือเอาสามสิบไปเลย
อืม นี่ เห็นไหม
อืม
อืม
พอตอนนี้มันยี่สิบแปดคนเลย
สวยมากอ่ะ
ว่า
วัตถุดิบเลยเนาะ
เดี๋ยวจะแกะให้หมด
แต่ว่าแต่ว่าซ้ำนี่ก็โอเคดิกรอบกรอบดีนุ่มใน
กำลังกรอบ
เอาไปอีกสักมือหนึ่งของมือ
เนี่ย ตรงนี้เนี่ย ที่จริงมันออกได้เลยนะ ถ้าเรามีพลัง
แม่งครับ เขาบอกเราก็มั่นใจครับเพราะต้องเด็กเป็นกว่าของเรา ก็
ปาดให้กินแตงโมสิ
แล้วเราไปถาม
ส่วนที่เป็น
เล่าอยู่เป็นเหรอ
รับน้ำหนักของมันก็คือส่วน ส่วนด้านตรงนี้ เราต้อง
แล้วกำลังไอ้ เรื่อง
เต็มจอ
กำลังครับกำลัง
ทำลายตรงนี้ออก
เอาปาก
เปลือก
แล้วเราค่อยเอาออกมา
เป็น
เปลือกทุเรียนเอาไปเชื่อม
โครงการซื้อ โอนลง
เคยได้นะมันจะได้ป่ะ
เอาแรงพี่
มันจะได้ไหมเมื่อกี้ไหม
เอาเยอะพี่
คืออยู่
มันจะ
เนี่ย
มันไม่ได้แข็งแข็งอยู่หน่อย
ได้แต่ยังไม่ได้
เนี่ย เนี่ยเหมือนมันจะออกมา
มันมันมาก
โอ้หัน
อ่าได้ได้
หันเป็นซุ้มเล่ๆนี่ว่าบ่ได้เล่ๆนี่
โอ้ โหดูครับ
มันทายสามอุ้ย
สะใจ
นี่อีกอันนึง
เหลืออีกนะเหลืออีกนะเหลืออีกนะ
สะใจมาก
กุ้ง
ครับอุ้ย
พอบีพอบีก่อนได้ไหมเลยก็ลอยบีได้ไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออมันกินได้อยู่ ฟ้าอ่ะฟ้า
เรียกตัวแทนมา
เรียกฟ้ามาดิเร็วโทรโทร
เรียกตัวแทนมา
ดูนะครับดู
ตัวนี้ ตัวนี้มัน มันแกะไม่ได้อะ ต้องแกะกินเลยแหละตัวนี้
น่าจะใช่พี่
ดูครับซูมครับ เนื้อมาก กุ้งถือพรีเซนเตอร์
ในห้องอีกคู่หนึ่ง
คุ้มไหม คุ้มไหมคุ้มอยู่เลยเนาะ
สวยเลยนะครับเอาโอเคเดี๋ยว ลากันไปก่อน เดี๋ยวคอยดูคลิปหน้าเราจะกินอะไร น่าจะเป็นขนุน
ไม่มีตังค์ซื้อทุเรียนแล้ว
เดี๋ยวมาปอกขนุนนะครับโอเคบ๊ายบาย เจอกันนะครับสวัสดีครับ
ครับ